รายการข้อ 2 นะคะ รายงานยอดขายสินค้าเปรียบเทียบแต่ละเดือน Export เป็น Excel ค่ะ ของ Business Intelligence นะคะ อันดับแรกค่ะ เราจะเข้าไปที่ Business Intelligence ค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Business Intelligence อีกครั้งค่ะ กดตรงระบบขายค่ะ แล้วก็ไปตรงวิเคราะห์การขายค่ะ จากนั้นเราก็มาเปลี่ยนวันที่ค่ะ เป็นวันที่ 1 เดือนมกราคมปี 2552 ค่ะ ถึงวันที่ 31 เดือนธันวาคมปี 2552 ค่ะ กดโอเคค่ะ ระบบก็จะวิเคราะห์ยอดมาให้นะคะ อันดับแรกเราก็จะเอาวันที่ออกไว้ก่อนค่ะ ชื่อย่อสินค้าค่ะ เอาออกไปค่ะ ในรายการนี้เราจะใช้แค่มูลค่าก่อนแวตนะคะ ดังนั้นมูลค่าหลังหักส่วนลดเราจะไม่ใช้ค่ะ ก็ออกไปค่ะ ตรงนี้เป็นรายการขายตลอดทั้งปีนะคะ แต่ว่าเราจะเอาเป็นแต่ละเดือนค่ะ ดังนั้นเราจะมาที่ Field Customization ค่ะ เลื่อนไปที่เราต้องการเป็นเดือนแล้วก็ไปที่เดือนค่ะ รายการนี้เราต้องการเดือนตัวเลข แล้วก็วันที่เอกสารค่ะ พอเจอแล้วเราก็ไปที่ Add to นะคะ ไปข้างๆ Add to ค่ะ คลิกเข้าไป แล้วเลือก Column Area ค่ะ เลือก Column Area เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกที่เดือนตัวเลขวันที่เอกสารที่เราหามาเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็จะได้เป็นของแต่ละเดือนนะคะ ในรายการนี้มีเดือนที่ 3 เดือนที่ 4 เดือนที่ 5 เดือนที่ 7 เดือนที่ 8 กับเดือนที่ 10 ค่ะ ต่อไปจะทำการเปลี่ยนเป็น Excel นะคะ ก็ไปที่ Main Menu ค่ะ มาที่ Grid นี้นะคะ แล้วก็เลือก Export Document ค่ะ เลื่อนไปที่ Excel Document ค่ะ แล้วก็คลิกเลยค่ะ ทำการเซฟค่ะ สกุลจะเป็น XLS ค่ะ อาจจะเปลี่ยนชื่อ กดเซฟเลยค่ะ ระบบถามว่าต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่กด Yes ค่ะ พอ Export มาแล้ว ในหน้าต่าง Excel จะเป็นแบบนี้ให้เราเห็นค่ะ การรายงานแต่ละเดือน แล้วก็การรายงานวิเคราะห์การขายแต่ละเดือนและ Export ให้เป็น Excel ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ